ถูกหลอกลวง หลอกลงทุน ถูกหลอกโอนเงิน ถูกบูลลี่ ทวงหนี้โหด
หยุดตกเป็นผู้เสียหายมารู้เท่าทันภัยใกล้ตัวในช่วง หยุดเป็นเหยื่อ
เอาละฮะหยุดเป็นเหยื่อเจอกันนะครับทุกวันเสาร์เวลาประมาณสองทุ่มแบบนี้นะครับหลังข่าวก็ติดตามกันนะครับวันนี้ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวดังนะครับที่ตำรวจไปจับกุมกระบวนการที่อ้างว่านะรักษามะเร็งได้นะครับแล้วก็ผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะก็ก็เป็นพระดังนะครับที่สุพรรณบุรีด้วยนะครับผมแล้วก็รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกันดีกว่านะฮะเพราะว่าจะได้เป็นการเตือนภัยนะแล้วก็การบอกกันด้วยนะครับว่าลักษณะแบบนี้นะครับอันตรายอาจจะตกอยู่ที่ตัวท่านเองก็ได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับใต้ไลฟ์ที่คุณผู้ชมชมอยู่ตอนนี้นะครับ FM เก้าสิบเอ็ด Trafficpro ทุกช่องทางครับ Facebook Fanpage Twitter TikTok YouTube นะฮะพูดคุยกันครับในเรื่องนี้ฮะรักษามะเร็งทิพย์อวดอ้างสรรพคุณยาพลังวิเศษนะฮะรักษาประชาชนนะครับไปพูดคุยกันกับพันตำรวจโทจิรกิจทองจินดานะครับรองผู้กำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือบก.ปคบนะครับผมสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับท่านจิตรภณุครับผมครับ
ครับสวัสดีครับท่านรองลงพื้นที่ไปด้วยไหมฮะในวันที่เข้าไปที่ที่สำนักแห่งนี้
อ่าได้ลงพื้นที่ไปที่สำนักพระกรรมฐานศักยารามด้วยครับผมในวันเกิดเหตุครับ
โอ้โหนะฮะงั้นก็เล่าให้ฟังเลยเป็นยังไงบ้างงั้นลองหลังจากที่เข้าไปนี่เป็นลักษณะยังไงอธิบายให้ฟังหน่อยสิฮะ
ครับผม ครับผมคือก่อนอื่นนะครับขอเล่าที่มาที่ไปของเคสนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ก็คือสืบเนื่องจากกองการสี่บกปคบเนี่ยได้รับแจ้งจากญาติของผู้ป่วยรายหนึ่งนะครับ ว่าผู้ป่วยเนี่ยได้เข้าไปรักษาจากพระนรสีนะครับ ที่สำนักพระกรรมฐานสักยาราม
อ๋อ ครับ
อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งทางพระนรสีเนี่ยได้ให้ความเห็นเบื้องต้นว่าทางทางผู้ป่วยเนี่ยได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับแล้วก็ให้ยากับมารักรับประทานเพื่อรักษาโรคมะเร็งนะครับ
ครับ ครับ
พอญาติทราบเรื่องปุ๊บเนี่ยก็เลยพาผู้ป่วยเนี่ยไปตรวจกับโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันว่าตัวเองเป็นโรคมะเร็งจริงหรือเปล่า
อ๋อ อา
เนื่องจากว่าอาการเนี่ยไม่เป็นปรากฏอาการอะไรเลยอะไรประมาณนั้นครับ
ครับ
การตรวจปรากฏว่าผู้ป่วยดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เป็นโรคมะเร็งแต่อย่างใด
อืม
ทางผู้แจ้งเบาะแสจึงรู้สึกว่าญาติของตัวเนี่ยน่าจะถูกหลอกลวงและก็เลยแจ้งเบาะแสมาทางกองการสี่บกปคบเพื่อให้ทำการตรวจสอบพฤติกรรมของพระนรสีครับผม
ครับ ครับ ครับครับในในวันนั้นผมก็เห็นทางท่านเอ่อผู้การใช่ไหมครับได้ได้ได้แถลงข่าวเหมือนกันก็ร่วมกับทั้งอย.ทั้งโอยหลายหน่วยงานเลยเห็นบอกว่าทางตำรวจเนี่ยก็ก็วางแผนนะคือไม่ใช่ว่ารับแจ้งมาปุ๊บเนี่ยไปจับกุมเลยก็คือมีมีการวางแผนด้วยวางแผนยังไงฮะเห็นบอกว่าตำรวจก็ต้องปลอมตัวไปเป็นคนไข้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงฮะ
ครับผม ครับผมครับ ครับผม ครับผม อ่า สำหรับเคสนี้คือได้มีการแบ่งนะครับ หลังจากรับแจ้งเบาะแสเนี่ยเราแยกพฤติกรรมออกเป็นสองส่วนนะของกระบวนการนี้ส่วนหนึ่งก็คือจากการตรวจสอบ
ครับ
เพื่อยืนยันข้อเท็จจริงนะครับโดยตรวจสอบผ่านเพจ Facebook
ครับ
นะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือจากการตรวจสอบของขั้นตอนการรักษาว่ามีการขั้นตอนการรักษาอะไรบ้างครับซึ่งการตรวจสอบจากเพจ Facebook เนี่ย เราก็เพจ Facebook ของสำนักพระกรรมฐานสักยารามเนี่ยครับ
ครับ
เราก็พบว่ามีการโพสต์ทั้งรูปภาพนะครับวิดีโอการรักษานะครับและข้อความที่สื่อให้ประชาชนดูทั่วไปเนี่ย รู้สึกว่าพระนรสีเนี่ยเป็นผู้ที่สามารถรักษาโรคมะเร็งโรคเบาหวานและโรคร้ายแรงอื่นๆเนี่ยให้หายขาดได้
ครับ
นะครับแล้วก็มีการโฆษณาอวด อ้างสรรพคุณว่ามีมหาโอสถหลวงพ่อนรสีสามารถรักษาโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคไตโรคอัลไซเมอร์ให้หายขาดได้นะครับ
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยทำการทดลองสั่งซื้อยาดังกล่าวนะครับพบว่ายาเนี่ยได้มีการจัดเป็นคอร์สคอร์สในราคาที่
อ๋อ ครับ
ค่อนข้างสูงก็คือราคาประมาณ สี่พัน บาทต่อคอร์สขึ้นไปนะครับหนึ่งคอร์สอยู่ได้สิบวันจะเสียเงิน
อืม
สี่พัน บาทในการซื้อยามารับประทานครับทำการโอนเงินไปก็มีการส่งผลิตภัณฑ์มาจริง
อืม ครับ
แต่พอเราตรวจสอบผลิตภัณฑ์นั้นไปส่งตรวจวิเคราะห์ก็พบว่าเป็นแค่ชิ้นส่วนของพืชนะครับและชิ้นส่วนอื่นๆซึ่งไม่สามารถระบุได้นะครับแต่ในโฆษณาบอกว่าสกัดจากสมุนไพรมีความเข้มข้น
ครับ ครับ
ของตัวยาเนี่ยสูงกว่าธรรมดาถึงร้อยเท่าเออสิบเท่า
อ๋อ ครับ
ซึ่งมันไม่ใช่เป็นความจริงเลยครับ
อืม ครับ ครับ
ส่วนที่สองนะครับก็คือส่วนขั้นตอนของการเข้าไปตรวจ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปติดต่อขอรับการรักษานะครับซึ่งเราได้เข้าไปติดต่อเนี่ยถึงสามครั้ง
ครับ
นะครับในการติดต่อรักษา
อืม เป็นยังไงบ้างครับ?
ซึ่งปกติเนี่ยสำนักสงฆ์เนี่ยคือการจะเข้าไปรักษาต้องมีการจองคิวล่วงหน้าแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเราใช้วิธีของการ walk in เข้าไปนะครับเพื่อจะ
ครับ
ทำเป็นว่าเรายังไม่รู้ว่า ข้างในเป็นอะไรบ้างยังไงครับเพื่อจะเข้าไปปรับปรับปรับปนได้มากขึ้นครับปรากฏว่าสองครั้งแรกที่เข้าไปเนี่ย
อืม ครับ
ก็ยังไม่ได้รับการรักษาจากพระนรสี
ครับ
แต่มีกลุ่มของผู้ร่วมขบวนการนะครับได้พยายามเข้ามาพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปลอมตัวไปและพูดโน้มน้าวว่า และดูจากลักษณะท่าทางภายนอกแล้วเนี่ยอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจคนแรกที่เข้าไปก
ครับ ครับ
็บอกว่าคนแรกเนี่ยผิวคล้ำ มีกลิ่นตัว
ครับ
น่าจะเป็นมะเร็งตับและกลิ่นตัวเนี่ยแรงมากเลยน่าจะเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายละ
อุ๊ย <chuckles>
ถ้าไม่มารักษาต่อเนื่องเนี่ยอาจจะเสียชีวิตได้นะครับ
ครับ แล้วตำรวจนายนั้น
ส่วนคนที่สองก็
ขอ ขออนุญาต แล้วตำรวจนายนั้นเป็นมะเร็งไหมครับ
ครับผม
เป็นมะเร็งไหมครับ? ครับ
เอ่อคือเราคัดเราคัดจากเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ลักษณะคล้ายๆกับคนนี้แต่คือสุขสุขภาพร่างกายโดยปกติในมีการตรวจรักษาทุกปีเออทุกปีครับมีการตรวจสุขภาพก็คือไม่มี
คือเป็น เป็นตำรวจที่แข็งแรงดีแหละ
ไม่มีโรคมะเร็งแต่อย่างใด
ไม่ ไม่มีปไม่
ครับผมแข็งแรงดี
ไม่ได้เป็นมะเร็ง ไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยนะครับ แต่ แต่ว่าอาจจะแบบเรียกเรียกว่าตัวค้ำหน่อย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
แกน
ตัวค้ำหน่อยแค่นั้นเองครับครับผม
ๆหน่อย อา อะไรอย่างงี้ อะฮะ ครับ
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 และส่วนที่ส่วนคนที่สองเนี่ยก็จะลักษณะเดียวกันคือเราให้นั่งรถเข็นไปส่วนคนนี้เขาบอกว่าตัวผอมผิวคล้ำตาเหลือง
ครับ
น่าจะเป็นมะเร็งก้านสมองแล้วก็สั่งยาให้ทั้งสองคนเนี่ยกลับมากินต่ออะไรเงี้ยครับ
อุ๊ย ครับ ทัก ทักแต่ละทีนี่ผมว่า
คือ
ผมว่าทักแต่ละทีตำรวจนี่มีตกใจเหมือนกันนะ ใช่ไหมครับ
เอ่อมีตกใจครับมีตกใจใช่ครับ
มะเร็งก้านมะเร็งก้านสมอง ครับ ๆ แล้วยังไงต่อครับ?
หลังจากนั้นก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ถูกทักว่าเป็นมะเร็งตับครับเราก็เลยให้ให้ติดต่อเข้าไปขอรับการรักษาอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
พอมีการติดต่อเข้าไปปุ๊บทางทางพระเนี่ยก็ได้มีการนัดหมายให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปรักษานะครับพอไปถึงปุ๊บเนี่ยก็ทางพระนรสีนะครับหรือว่านายสิทธัตเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็เป็นผู้ทำการตรวจรักษาให้นะครับ
ครับ
วิธีการตรวจรักษาของพระก็คือจะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนอนราบไปกับพื้นจากนั้นก็จะใช้มือนวดมือคลำไปตามตัวแล้วก็มีก้อนหินก้อนหนึ่งเอามาวนบริเวณหน้าบริเวณอกบริเวณท้อง
อือฮึ ครับ
จากนั้นก็จะใช้เข็มคล้ายๆกับเข็มเย็บผ้าครับ
อือฮึ
เจาะบริเวณนิ้วมือทั้งแปดนิ้วยกเว้นนิ้วหัวแม่มือ
ครับ
นะครับแล้วก็บริเวณโคนขาจนถึงบริเวณหัวเข่า
ครับ
จำนวนประมาณยี่สิบสามจุดนะครับ
โอ้โฮครับผม
เจาะเสร็จแล้วเพื่อจะให้เลือดออกมาแล้วก็จะใช้แท่งเหล็กคล้ายๆกับปากกาครับวนวนวนเขาบอกว่าเป็นวิธีการดูดสารพิษออกจากร่างกาย
อะฮะ ครับ
พอทำอย่างนี้พอทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าอ่าเนี่ยนะบอกแล้วเป็นมะเร็งตับแต่คราวนี้ยิ่งกว่าเดิมคือเป็นมะเร็งตับด้วยมะเร็งลำไส้แล้วก็แถมด้วยมะเร็งปอดเป็นสามมะเร็งเลยครับมารอบนี้
อ้าว คือพระนรสีห์พูดเองใช่ไหมครับ?
ใช่ครับถูกต้องครับ
อืม เห็นแค่เลือดเห็น
อ่าก็เลย
เห็นแค่เลือดนี่ก็รู้เลยว่าเป็นมะเร็งนู่นนี่นั่น
เห็นแค่เลือดเออเออเขาจะเพราะว่าเขาใช้กรรมฐานในการดูดเลือดออกมาเนี่ยเขารู้ว่าเนี่ยเป็นมะเร็งสามสามมะเร็ง
อ๋อ อือๆๆ
ประมาณนั้นครับผม
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการสั่งจ่ายยา
ครับ
นะครับในราคา สี่พัน บาทให้มาทานสิบ สิบวัน
ครับ ครับ
แล้วก็จะนัดหมายมาทำการตรวจรักษาอีกทีอะไรประมาณนั้นครับผม
อือฮึ อืม ถ้าสม ล เอ่อ แล้วตำรวจได้ไปรักษากี่รอบครับ ที่เป็นแผนเราเนี่ย
เข้าไปสามรอบแต่คือได้ได้เจอพระคือหนึ่งรอบครับผมแต่อีกสองรอบคือจะเจอร่วมกระบวนการรายอื่นซึ่งเราได้ดำเนินคดีไปหมดทุกรายครับผม
สามรอบ อ๋อ อ๋อ อ่า ที่ ที่ไปเจาะ ๆ ตัวนี่คือ คือรอบเดียวใช่ไหม ไม่ได้ไปเจาะอีกใช่ไหมครับ?
ครับผมหนึ่งรอบครับผมหนึ่งรอบครับผม
รอบเดียว หนึ่งรอบ อืม แล้วก็ซื้อยามาในราคาสี่พันบาท
ครับผมพอหลังจากจอดตัวเสร็จ สี่พัน บาทครับผมทุกทุกครั้งนะครับ
ครับ
สี่พัน บาททุกครั้งครับ
โอ้โฮ ครับผม ทีนี้เห็นบอกว่า ทางตำรวจที่ให้เข้าแฝงตัวไปรักษาเนี่ย เราก็ไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลตำรวจเหมือนกันใช่ไหมครับ?
ครับผมได้ไปได้ไปตรวจซ้ำอีกทีนะครับก็คืออ่าตรวจทางมะเร็งปอดนะครับ
ครับ ครับ
ก็พบว่าไม่ไม่ไม่ได้เป็นมะเร็งตามตามที่
อือฮึ ตามที่พระนรสีห์บอก
พระนรสีได้กล่าวอ้างไว้ครับผมครับผมใช่ครับ
อื ม ครับ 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 ก็เลยนี่แหละเป็นหลักฐานชัดเจนว่า พระนรสีห์ก็
ครับผม
คือ เรียกว่าไรครับ หลอกลวงอวดอ้างอะ ใช่ไหมครับ ว่าว่ารักษามะเร็ง
หลอกลวงแน่นอนครับผม
แน่นอนนะครับ
ครับผม
อ่า เอ๊ะ ตอนนี้สึก สึกหรือยังครับ รองครับ
เอ่อก็คือคือหลังจากนั้นนะครับก็คือดูพฤติการของเขาเนี่ย
ครับ
ก็คืออ่าหลังจากนั้นก่อนจะเข้าค้นเนี่ยเราก็รวบรวมพฤติการทั้งหมดนะครับรวบรวมพยานหลักฐานก็คือเราก็เห็นแล้วว่าพระนรสีเนี่ยกับพวกเนี่ยก็เหมือนกับมีลักษณะของการร่วมกันหลอกลวงประชาชนครับโดยการโพสต์ข้อความสื่อให้เห็นว่า
ครับๆ ครับ
รักษาโรคได้อวดอ้างสรรพคุณสรรพยานะครับ
อา ครับ
แล้วซึ่งผ่านทางเพจ Facebook ซึ่งเพจเนี้ยเปิดสาธารณะคนทั่วไปเข้าถึงได้มองเห็นได้
ครับ
ซึ่งข้อความต่างๆเนี่ยคือเป็นข้อความเท็จนะครับเนื่องจากว่าพระนรสีเนี่ยก็ไม่ได้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพ
ครับ ครับ
เวชกรรมแล้วก็การตรวจรักษาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการตรวจรักษาตามหลักวิชาการทางการแพทย์ครับ
ครับ
อ่าก็เลยซึ่งเป็นการอาศัยก็เรียกว่าอาศัยความเชื่อความศรัทธาทางศาสนานะครับแล้วก็เอาความหวาดกลัวความทุกข์ร้อนของประชาชนที่เจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆเนี่ยมาเป็นเครื่องมือ
ครับ อือฮึ
หลอกลวงประชาชนในให้ให้หลงเชื่อ
อือฮึ
ครับแล้วก็วินิจฉัยว่าบุคคลนั้นเป็นโรคร้ายแล้วขายผลิตภัณฑ์ที่อ้างว่าเป็นยารักษาโรคเนี่ยราคาสูง
ครับ
ก็เลยตำรวจเลยทำการออกหมายจับ
ครับ
พระนรสีกับพวกหกรายครับผม
ครับผม
แล้วก็ได้นำไปสู่ปฏิบัติการในการทำการตรวจค้นจับกลุ่มครับ
ครับ เอ่อ เพจที่ว่านี้ก็คือสำนักพระกรรมฐานศากยาราม
กยารามครับผม
อา อืม ตอนเนี้ย ตอนนี้ผม ผมก็เข้าไปดู คือยัง ยังมีอยู่เลยนะครับ หมายถึงว่าเพจก็ยัง ยังเปิดอยู่เลย
อ่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งคือช่วงที่อ่าหลังจากที่เข้าปฏิบัติการช่วงแรกๆครับ
ครับ
จะมีการลูกเพจจะเออจะมีการปิดเพจ
อ๋อ
เนื่องจากว่าพอเราเข้าไปปฏิบัติการปุ๊บทำการตรวจค้นก็คือจุดที่เป็นสำนักพระกรรมฐานและอีกจุดหนึ่งคืออ่าเป็นเทวสถานซึ่งเป็นบ้านของทางพระนรสีเนี่ยเราค้นสองจุดเสร็จแล้วเราก็ทำการจับกุมแล้วก็มีการสึกพระนรสี
ครับ ครับ ครับ
เรียบร้อยครับผม
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการปิดเพจไปประมาณ สามสี่ วันได้ครับผม
ครับ ครับ เนี่ย ๆ ผมยังเซิร์ชดูแล้วยัง ยังขึ้นอยู่เลยนะ กลัวคนจะไปหลงเชื่ออีกอะนะครับท่านรอง
ครับผม ครับผม
นะครับผม ทีนี้ ทีนี้ เอ่อ ขออนุญาตถามนิดหนึ่ง อย่าง อย่างทางสำนัก อ่า กรรมฐานเนี่ย เอ่อ กับวัด คือ ป เป็นที่เดียวกันหรือว่ามัน มันคนละที่ครับ?
อ่าสำนักกรรมฐานกับวัดเนี่ยเป็นคนละคนละแบบกันวัดก็คือเป็นสถานที่ที่เป็นวัดอยู่แล้วมีจำนวนพระสงฆ์สถานจะ สถานกรรมฐานเนี่ย
ครับ
ก็คล้ายๆสำนักสงฆ์แต่ต้องมีการไปขอจดทะเบียนต
ครั้บ
องแจ้งว่าเป็นพื้นที่กี่ไร่มีพระจำพรรษากี่องค์ยังไงต้องมีการขึ้นทะเบียนที่ถูกต้องแต่
อือฮึ ครับ
แต่ที่ที่แห่งนี้คือไม่ได้ยังไม่มีการขึ้นทะเบียนขออนุญาตที่ถูกต้อง
อ๋อ อ๋อ ไม่ครับ หมายถึงว่าทาง ทาง อ่า พระนรสีห์เองเนี่ย คือ คือท่านก็ ท่านก็มีวัดสังกัดอยู่ใช่ไหมครับ หมายถึงว่าเป็น เป็นคนละที่กันกับ
ครับมีวัดมีมีวัดต้นสังกัดครับผมแต่เป็นคนละที่กันกับที่มาตั้ง
ก็ อ๋อ ครับ ครับ คือเอาสถานที่สำนัก อ่า ปฏิบัติธรรมเนี่ย อ่า หลอกลวงประชาชน แล้วก็ทำการรักษาที่นี่ถูกไหมครับ?
อ่าทำการรักษาที่นี่จำวัดที่นี่แต่ไม่ได้อยู่ไปจำวัดในวัดที่ต้นสังกัดที่ตัวเองสังกัดครับผม
อืม อืม อ๋อ ครับผม อ่า ตอนนี้เห็นบอกว่ามีการแบบออกหมายจับ เอ่อ หกหก
ครับ
ท่านใช่ไหม ผู้ต้องหา หก คน
ครับผมหกหกคนผู้ต้องหาหกคนครับผม
ครับ ครับ มี มี มีใครยังไงบ้างครับ ท่านรองครับ
ผู้ต้องหาหกคนที่เราออกหมายจับนะครับก็จะมีหนึ่งก็คือพระนรสีนะครับหรือนายสิทธัตถ์ซึ่งเป็นผู้ทำการรักษานะครับวินิจฉัยโรคต่างๆสองนายเดชลิน
ครับ ครับ ครับ
นี่ก็จะเป็นผู้ที่คอยคัดกรองผู้ป่วยในการพูดคุยกับผู้ป่วยโน้มน้าวใจผู้ป่วยสามนางสาวอารินดานะครับหรือหนึ่งอันนี้คนนี้จะมีหน้าที่เป็นคนจ่ายยาแล้วก็เป็นคนคัดกรองผู้ป่วย
ครับ ครับ อือฮึ
สี่คือนางสาวอริยาหรือมดคนนี้จะเป็นผู้ช่วยของพระนรสี
ครับ
ในการคอยให้การรักษาคนที่เข้ามา รักษาครับ
ครับ
ห้านายละวีวัฒน์นะครับนายละวีวัฒน์มีหน้าที่ในการถ่ายรูปทั้งภาพนิ่งภาพวิดีโอแล้วก็โพสต์ Facebook ครับผม
ครับ
ส่วนหกคือนางวชนางวชิระอักษรา
ครับ
นะครับหรือแน่เนี่ยคนนี้จะเป็นนั้นทำหน้าที่คือ คอยกรอกยาก็คือ
อ๋อ
ยาเนี่ยพระนรสีจะเป็นคนบอกสูตรแล้วนายนางสาว วชิระอักษราเนี่ยจะเป็นคนกรอกยาเข้าแคปซูลแล้วก็
ครับ
จัดส่งให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อทางออนไลน์ครับ
อืม นะครับ อย่าง อย่างที่ผมเคยบอกคุณผู้ฟังไปว่า
ครับผม
เนี่ยคือจริง ๆ ถ้าเป็นลักษณะการกรอกยาเข้าใส่แคปซูลอะไรต่าง ๆ เหล่าเนี้ย มันต้องทำแบบในห้องแบบปลอดเชื้อดี ๆ เลย นะ
ใช่ครับ
มีมาตรฐาน อันนี้เขาเขากรอกกันข้าง
แล้วแล้ว
ๆมุมห้องเลยอะ
กรอก อ่าใช่ครับคือเป็นเหมือนกับห้องใกล้ๆกับโรงอาหารอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะนั่งกรอกกันปกติซึ่งก็เป็นยาที่ไม่ได้รับอนุญาตจากอย.ซึ่งไม่ผ่านการ
ครับ เออ
จดขึ้นทะเบียนกับอย.ด้วยซ้ำไปครับ
อ้อ นั่นสิครับ เอ๊ะ ท ท่านรองได้ ได้ดูต่อไหมครับว่า เอ๊ะ คนที่ อยู่ในขั้นตอนการรักษาต่าง ๆ เหล่าเนี้ย คือ อ่า มีเยอะไหม มีกี่คน หรือว่ามีคนแบบมาร้องเรียน หรือว่ามาแจ้งเจ้าหน้าที่หรือยังอะครับ?
เอ่อเอ่อเบื้องต้นนะครับคือหลังจากที่เราเข้าไปเนี่ยเราก็คือตรวจสอบจากสมุดเขาเรียกว่าสมุดรายชื่อของผู้เข้ารับการ
ครับ
ตรวจรักษาของ
อ๋อ ครับ
ที่นั่นนะครับพบมีอยู่ประมาณร้อยกว่ารายครับผมแต่ก็คือในในในชั้นนี้คือเรายังไม่สามารถที่จะสืบไปถึงต
ครับ
ัวของผู้ได้รับความเสียหายรายอื่นๆ
ครับ
ซึ่งเมื่อเมื่อมีการ เผยแพร่ทางสำนักข่าวต่างๆนะครับ
อา
ก็อยากอยากจะเชิญชวน
ครับ
นะครับก็คือเราก็ถือว่าคือเราเราแบ่งออกไปกลุ่มพี่น้องประชาชนที่เข้าไปรักษาเนี่ยเป็นสองกลุ่ม
ครับ
กลุ่มหนึ่งก็คือเป็นมะเร็งจริงๆเข้าไปรับการรักษาแต่ซื้อยาในราคาแพง
ครับ
กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ มีอาการป่วยทั่วไปนะครับเข้าไปรักษาแต่ถูกวินิจฉัยว่าตัวเองเป็น
อือฮึ
โรคมะเร็งนะครับ
ครับ
ถ้าทั้งสองกลุ่มเนี่ยเราเราเราถือว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยเป็น ผู้เสียหาย
ครับ
นะครับในคดีนะครับ
อือฮึ
ซึ่งผู้เสียหายทั้งสองกลุ่มเนี่ย สามารถที่จะถ้าถ้าตัวเองรู้สึกว่าตัวเองถูกฉ้อโกงว่าถูกหลอกลวงให้เสียเงินเสียทองไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเงินสดหรือว่าต้องเงินโอนสั่งซื้อทางเพจทางออนไลน์ต่างๆแล้วถือว่าตัวเองแบบถูกหลอกลวงนะก็คือถือว่าท่านสามารถที่จะเข้ามาติดต่อทางบกปคบครับเพื่อที่จะให้มาแจ้งความดำเนินคดีหรือว่าหากว่าท่านป่วยจริงๆไม่สามารถเดินทางมาได้
ครับ อือฮึ อือฮึ อือๆ ครับ
ทางบกปคบก็ยินดีที่จะจัดพนักงานสอบสวนเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ท่านครับผม
อา นะครับเพราะอย่าง
เราจะได้มีพยานหลักฐานได้ในหลากหลายมิติยิ่งขึ้นครับ
ครับผม เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ทราบแล้วแหละว่า มีคนแบบมีรายชื่อที่ไปรักษาเนี่ยนะครับ อ่าประมาณ
ครับ
ร้อย กว่าคน ใช่ไหมครับ
ครับ
อา ประมาณ ร้อย กว่าคนนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วย เพราะว่าจริง ๆ อย่าง อย่างพระนรสีห์เองท่านก็เป็น เป็น เป็นพระดังอะ ใช่ไหม เป็นอดีตพระดังที่ที่อู่ทองอะนะครับ
ครับ
อา นะครับ แล้วก็มา มาอวดอ้างว่ารักษาแบบมะเร็งได้แบบนี้ โดยทั้ง ๆ ที่คนที่ อ่า เข้าไปเนี่ยก็ไม่ได้ป่วยเป็นมะเร็งเลยนะครับ ก็คือใช้วิธีการแบบทักแล้วบอกว่า
ครับ
เออ มี เอาฌานดู เอาฌานรักษา อะไรประเภทเนี้ย ใช่ไหมครับ เออ
ครับผมใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นการ เป็น เป็นการหลอกลวงนะครับ อ่า ขออนุญาตนิดหนึ่ง ลอง ลองได้ ได้คุยกับทางพระนรสีห์ด้วยไหมครับว่า
ครับ
เอ๊ะ ทำไมท่านถึงเอาแบบ เอาเรื่องอย่างเหล่าเนี้ยมา มา มา ล หลอกประชาชน อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าเอ่อคืออันนี้คือในความเห็นของทางอดีตพระนรสีห์เองครับในในวันที่จับกุมเขาก็พูดว่าเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะหลอกลวงหรือว่าอะไร
ครับๆ ครับ
แต่เขาคิดว่าการรักษาทางโลกไม่สามารถช่วยคนได้เขาเลยต้องใช้การรักษาในวิธีของเขาซึ่งเขาคิดว่าวิธีของเขาเนี่ยถูกต้องแล้ว
อ้าว
ในการรักษาที่จะช่วยบุคคลเขาคิดว่าเขาทำถูกแล้วครับแต่คือในทางกฎหมายเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ได้ถูกต้องตามขั้นตอนของกฎหมายและหลักวิชาชีพเวชกรรม
ครับ ครับ
ทั้งแผนปัจจุบันแผนไทยแผนจีนแผนผสม
ครับ
ผสานต่างๆคือไม่ได้ไม่ได้ถูกต้องตามหลักวิชาการ
อืม
ครับ
นะครับ คือก็ไม่ได้จบหมอ หรือว่าจบเภสัชอะไรมาใช่ไหมครับ?
ใช่ครับถูกต้องครับ
อา นะครับ เรียกว่าองค์ความรู้ต่าง ๆ ผมว่าก็ไม่ ไม่น่าจะแบบ อืม ถึงขนาดนั้นว่า เออ รักษามะเร็ง มี มีกี่โรคนะครับ มะเร็ง อัลไซเมอร์ ใช่ไหมครับ?
อ่า หลักๆเลยนะครับที่ที่เขาที่เขาโพสต์แล้วคิดว่าตัวเองทำได้เนี่ย
ครับ ครับ
จะมีเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ครับ
เอาแบบสั้นๆ
เอาสั้น ๆเอา
ได้ใจความ
ครับ คร่าว ๆ ก็ได้ครับ มะเร็ง
คร่าวๆนะครับ
ครับ
โรคตับโรคไตโรคหัวใจโรคปอดเส้นเลือดตีบไขมันอุดตันระบบสมองเสื่อมโรคมะเร็งไตวายเบาหวานอัลไซเมอร์ประสาทเสื่อมครับผมประมาณนี้ครับ
<laughs> เรียกว่ามาเป็นชุดเลยนะครับ คือ
ครับผม
คือคนที่อายุมาก ๆ หรือว่าคนที่แบบสูงอายุแล้ว บางทีมักจะเป็นโรคเหล่าเนี้ย ใช่ไหม มักจะเป็นโรคเหล่าเนี้ยนะครับเออ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีปวดข้อปวดเข่าปวดขาปวดหลังหมอนรองกระดูกนะครับก็จะใช้
เนี่ย อา
ยาตัวเดียวกันในการรักษา
ครับ ครับ เนี่ยผมดูในเพจก็ยัง อ้อ มีอยู่เลยนะ มี มีคลิปวิดีโอด้วยนะครับ
ครับ
รักษาปุ๊บนี่ขึ้นมา ขึ้นมาเดินได้เลย อะไรอย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับครับ
เออ ไม่ ไม่ไหวนะครับ ต้องให้ทุกคนแบบคอยเตือนบอกกันด้วย
ซึ่งซึ่งเราต้องเลยเลยอยากให้กลุ่มบุคคลพวกนี้ผู้แต่ละท่านเนี่ยเข้ามาให้ข้อมูลกับอาจจะมีการทำหนังสือเชิญมาหรือว่าอาจจะมีหมายเรียกให้มาเข้ามาพบก็อาจจะมีในอนาคตต่อไปครับจะทำการสืบสวนต่อไปอีกทีครับ
ครับ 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 น่ะ นะ หรือว่าคุณผู้ฟัง คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อาจจะชมในช่วงนี้อยู่นะครับ แล้วก็ เออ มีเพื่อนหรือว่ามีคนรู้จักว่าไปรักษาที่นี่นะครับ เป็นสำนักปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับ สำนักพระกรรมฐานศากยารามนะ ที่ ที่ เอ่อ อำเภออู่ทอง จังหวัด เอ่อ สุพรรณบุรีนะครับก็
สุพรรณบุรี
ก็อยากจะให้ ให้ข้อมูลเนี่ยกับทางเจ้าหน้าที่นะครับ ปคบ. ด้วยนะครับ จะได้มีแบบหลักฐานชัดเจนอะไรมากยิ่งขึ้น
ครับ
อย่างเงี้ยนะครับผม ทีนี้นะครับนอกเหนือจากเรื่องการหลอกลวงเรื่องต่าง ๆ เหล่าเนี้ย เห็นมีหลายข้อหาเลย ทั้งนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จ
ครับ
แล้วก็บุกรุกป่าด้วยใช่ไหมครับ บุกรุกพื้นที่ป่าด้วย
ข้อหานะครับในสำหรับสำหรับในในเครือข่ายเนี่ยทั้งเครือข่ายจะถูกดำเนินคดีก็คือร่วมกันฉ้อโกงประชาชน
ครับ
ร่วมกันประกอบสถานบริการสถานพยาบาลโดยไม่รับอนุญาตดำเนินกิจการสถานพยาพยาบาลโดยไม่รับอนุญาตขายยาแผนขายยาขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรโดยไม่ได้รับอนุญาตผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพรโดยไม่รับอนุญาต
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ขายผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน
อา
นะครับแล้วก็ร่วมกันโฆษณาผลิตภัณฑ์สมุนไพรในลักษณะอวดอ้างสรรพคุณว่าสามารถบำบัดรักษาโรคได้
ครับ
นะครับอันเป็นเท็จนะครับแล้วก็
ครับ
ก็คือร่วมกัน นำสู่นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จนะครับ
แหม
ส่วนพระนรสีเนี่ยก็จะมีข้อหาเพิ่มเติมอีก
นะครับ ครับ
ก็คือข้อหาประกอบวิชาชีพเวชกรรมโดยไม่รับอนุญาตแล้วก็
อือฮึ
บุกรุกก่อสร้างแผ้วถาง
ครับ
เข้ายึดครองป่าและทำให้เกิดความเสื่อมเสียสภาพของป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่รับอนุญาตครับผม
อือฮึ อืม ในวันที่เข้าจับกุมนี่มีลูกศิษย์ลูกหาที่เขาป่วย แล้วก็ไป ไปรักษาอยู่ไหมครับ แบบคาหนังคาเขาเห็นไหมครับ?
อ่า อ่าขณะมันในวันจับกุมครับ
อันนั้น ครับ
ก็คือต้องต้องบอกก่อนว่าเขาตอนเข้าไปตอนเช้าเนี่ยทางทางนางสาวอาริยากับนางสาวอารินดาเนี่ยแจ้งว่าพระนรสีเนี่ยช่วงกลางคืนติดกิจนิมนต์เออติดรักษามีเคสเข้ามาด่วนตอนประมาณตีห้าไม่สามารถลงมารักษาให้กับผู้ป่วยได้
ครับ ครับ
ทาง
อืม
แล้วพระนรสีก็เลยได้ให้นางสาวอาริยาเนี่ยเป็นคนรักษาแทนซึ่งในขณะที่เราเข้าไปทำการตรวจค้นจับกุมเนี่ยเราก็พบว่านางสาวอาริยาเนี่ยก็กำลังรักษาผู้ป่วยอยู่ครับผม
ครับ โอ้โฮ กำลังเห็น เห็น
คือคาคาเข็มครับผม
เห็น เห็นคาหนังคาเขาเลย คาหนังคาเขาเลย
ครับผมใช่ครับ
นะครับ เออ อีก อีกอันหนึ่งนะที่เป็นไฮไลต์สำคัญเนี่ยนะครับ ก็บอกว่า เอ๊ะ ที่มาที่ไปในการรักษามะเร็งให้กับผู้คนเนี่ย ก็คือเห็นบอกว่าพระ อดีตพระนรสีห์เคยรักษามะเร็งให้กับสุนัขมาก่อน
เอ่ออันนี้อันนี้เป็นการข้อมูลจากการตรวจสอบในที่เขาโพสต์ในในเพจ
อะฮะ
สำนักพระกรรมฐานนะครับ
ครับ ๆ
ก็จะมีระบุว่าเนี่ยตรวจค้นจากการนั่งกรรมฐานรักษาสุนัขชื่อปีใหม่ผู้ป่วยมะเร็งจนหายครับผมก็คือเป็นที่มาที่ไปของการรักษาว่าผลเอ่อ
ครับ อ๋อ ครับ อืม
มีพื้นฐานของการรักษาเรามีความรู้จากการรักษาเนี่ยจากการรักษาสุนัขตัวหนึ่งก่อนแล้วก็มานำมาประยุกต์รักษากับคนทั่วไปครับ
ครับ ครับ
แต่คือณปัจจุบันนี้สุนัขที่ที่อ้างว่าป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยก็คือได้ตายไปแล้วครับผม
ก็ตายแล้ว อ๋อ ครับ เห็นบอกว่า
ในวัดก็จะมีการตั้งรูปตั้ง
อา
รูปปั้นอยู่ทั่ววัดครับ
ครับ คือเหมือนว่า เหมือนว่าจะให้มันมีการสร้าง คือความคิดของผมนะคิดว่า เออ น่าจะมีการสร้างแบบ Story อะ ให้คนได้แบบ
สตอรี่อ่าครับ
เชื่อหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ
ครับผม
เออนะครับ
ก็คือเพื่อให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจว่าเอ้ยพระนรสีห์มันมีพลังพิเศษนะรักษาโรคได้
อือฮึ
อะไรขนาดสุนัขยังรักษาได้เลยอะไรเงี้ยประมาณ
อืมแต่รักษา สอง เดือนก็ตายมั้งรู้สึกได้ยิน ข่าว <chuckles> มันก็ไม่น่าจะนั่นได้เนี่ยนะครับ
ครับ
เออ มี มี มีหลายข้อหาทีเดียวนะครับ คือตอน จากนี้ไปกระบวนการนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
เอ่อคือณตอนนี้ครับคือสำหรับคดีนี้เราจับผู้ร่วมกระบวนการทั้งหมดหกรายเนี่ยเราจับกุมดำเนินคดีหมดทั้งหกรายในข้อหาทุกข้อหาในทุกมิติแล้วนะครับหลังจากนี้ก็คือจะเป็นกระบวนการของการเยียวยาบำบัดของผู้ป่วยที่เขารับการรักษาหรือผู้เสียหายในกลุ่มต่างๆ
ครับ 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 อา คือตอนนี้ก็คือพยายามจะรวบรวมข้อมูลหลักฐานทั้งหมดจากคนที่เคยไปรักษาที่นี่นะครับผม
ครับ ครับผมครับ
นะ ก็ฝาก ฝากช่วยกันให้แชร์ แล้วก็ส่งข่าวกันด้วยก็แล้วกันเนี่ยนะครับ ทีนี้เนี่ยเหตุการณ์แบบนี้นะครับท่านรองครับว่า มันก็มีเยอะนะครับ อย่างไปวัดวาอารามต่าง ๆ เหล่านี้ บางทีก็จะมีแบบพระ เออ ให้แบบสมุนไพรมากิน หรือว่าช่วยแบบรักษานู่นนี่นั่น หรือบางทีก็ไม่ได้เป็นวัดด้วยนะครับ บางทีก็เป็นแบบ
ครับ
เออ เหมือนสำนักปฏิบัติชวนกันไปนั่งสมาธิ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเหมือนรักษา นู่นนี่นั่นได้ เป็นโรคนั้นโรคนี้ก็มียารักษา อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเหล่านี้นะครับผมว่าประชาชนที่
ครับ
ที่เรียกว่าอาจจะ เอ่อ หมดที่พึ่ง หรือว่าบางทีอาจจะแบบ เอ่อ มีความทุกข์กับโรคประจำตัวอะไรอยู่แล้วเนี่ย แล้วอาจจะหลงเชื่อได้ง่าย
ครับ
ๆ แล้วผลกระทบก็เกิดขึ้นครับ คือเราจะต้องระวังยังไงกับเรื่องราวแบบนี้ครับผม
อ่าการเน้นระวังครับก็คือก็คือขอเน้นย้ำพี่น้องประชาชนครับคือให้พิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับก่อนจะเข้าไปรับการรักษาพยาบาลเนี่ยทุกประเภทเลยนะครับทุกโรคก็คือขอให้รับการรักษาพยาบาลจากแพทย์จริงๆหรือจากสถานพยาบาลที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับอย่าหลงเชื่อในโฆษณา
ครับ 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 อือฮึ
จากสื่อโซเชียลหรือจากคำบอกเล่ากันปากต่อปากว่าบุคคลเนี่ยสามารถรักษาโรคได้สารพัดให้หายขาดได้
ครับ
โดยเฉพาะอย่างนี้โรคร้ายแรงอย่างเช่นมะเร็งเบาหวานอัมพฤกษ์อัมพาตโรคเอดส์อะไรครับ
ครับ
อ่าเขาก็คือตั้งข้อสงสัยไปก่อนว่าเป็นการอวดอ้างนะครับให้หลีกเลี่ยงการเข้ารับการรักษาครับ
ครับ
แต่แต่มันก็อ่าไม่ใช่ว่าวัดทุกวัดหรือว่าสำนักสงฆ์ทุกสำนักสงฆ์จะ
อา ครับ
จะผิดหมดแต่คือจากการที่ตรวจตรวจค้นมาเนี่ยมันก็มีสำนักสงฆ์หรือวัดต่างๆที่ขออนุญาตถูกต้องนะครับแล้วก็สามารถดำเนินการรักษาที่ถูกต้อง
อ๋อ ครับ
ได้นะครับซึ่งอาจจะใช้วิธีการรักษาแบบแพทย์แผนไทยบ้างแพทย์แผนจีนหรือแบบแพทย์ผสมผสานในการรักษามันก็มีที่ถูกต้องครับผม
ครับ อืม คือที่ถูกก็มี แต่ที่ ที่ อ่าหลอกลวงนี่มันก็มีเหมือนกันดังนั้น
ครับผม ที่ หลอกลวงก็มีอยู่เหมือนกัน
ก็ต้องระวัง ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อ๋อ แล้วถ้า ถ้าเผื่อว่า นะ ถ้าเผื่อว่าคนที่อาจจะแบบเห็นแบบเนี้ย แล้วก็มีความรู้สึก เอ๊ะ ไม่มั่นใจนะครับ เอ่อ ว่าเขาหลอกลวงไหม
ครับ
เขา เขาพูดจริงไหม จะรักษาได้ไหม อย่างเงี้ย อ่า เราต้อง
ครับ
ทำยังไง คือ คือเราจะต้องตรวจสอบเขาก่อนเบื้องต้นไหมว่ามีใบอนุญาตไหม
เอ่อ ในการ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ่อคือก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับเราสามารถสอบถามข้อมูลนะครับถ้าอย่างอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็อาจจะสอบถามไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับแต่ละจังหวัด
อ๋อครับ ครับ
ครับถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยก็สอบถามไปที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับหรือสบส
อา
ทางหน่วยงานนี้เขาจะมีข้อมูลฐานข้อมูลว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยได้รับการอนุญาตถูกต้องหรือไม่ยังไงครับ
ครับผม นะครับ แล้วถ้าเผื่อว่า อะ เข้ากระบวนการรักษาเข้าไปแล้ว ได้ยามากินแล้ว หรือว่าได้อะไรมา มา มาใช้แล้ว อย่างเงี้ย แล้วมันเกิดผลกระทบอะครับ หมายถึงว่า เฮ้ย อืม ทรุดกว่าเดิม หนักกว่าเดิม จากที่เคยเดินได้ เดินไม่ได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย คือจะต้องทำยังไงครับผม?
ครับ หลังถ้าหากว่าได้รับผลกระทบจากการเข้ารักษาพยาบาลหรือว่าอะไรต่างๆสามารถแจ้งมาทางที่บกปคบได้ครับ
ครับ ครับ
บกปคบยินดีที่จะรับใช้ประชาชนยินดีที่จะบรรเทาทุกข์ให้ท่านได้ครับผม
ครับ ครับ สายด่วนก็ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสามห้า
ทางสายด่วนหนึ่งหนึ่งสามห้าหรือครับหรือเพจ Facebook บกปคบเตือนภัยผู้บริโภคครับผม
ครับผม นะ ในช่วงนี้ก็เห็นทาง อ่า บก.ปคบ. นี่คือทำงานแบบเยอะเหมือนกันนะ นะครับ ทั้ง ทั้งเรื่องนี้ มีเรื่องก่อนหน้านี้ด้วย ผมจำได้หลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ มาเตือนภัยประชาชนเยอะเหมือนกันน่ะนะครับ
ครับผมครับ
นะ ถ้าเผื่อว่าคุณ คุณได้รับผลกระทบอะนะครับ ในเรื่องของ อ่า ในฐานะที่คุณเป็นผู้บริโภคเนี่ยนะครับ แล้วก็ถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือว่า อ่า ได้รับความเสียหายนะครับ คือแจ้งได้ที่ อ่า ปคบ. นะครับ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับผม วันนี้ขอบคุณรองมากเลยที่มาให้ อ่า ความรู้กันนะครับ แล้วก็ช่วยกันเตือนนะพี่น้องประชาชนกับหยุดเป็นเหยื่อนะครับ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับคุณจิตรภณุครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อา นี่ครับก็คงมาเตือนภัยกันแหละนะครับคุณผู้ฟังครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกกันนะว่ามันมีเยอะแบบนี้นะครับบางทีก็ไม่ได้เป็นวัดวาอารามอะไรหรอกครับอาจจะมีการตั้งเป็นแบบสำนักตัวเองขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หลายๆคนก็หลงเชื่อนะครับหรือว่าอาจจะมีการเรียกว่าแจกจ่ายก็ได้เนาะนะแจกจ่ายพวกยาอ่าแบบนั้นยาแบบนี้แล้วคนก็ไปต่อแถวอะกันเยอะๆแล้วไปรับยาอะไรมาอย่างเงี้ยนะครับคือที่ถูกต้องก็มีอย่างที่บอกนะครับแต่ว่าที่หลอกลวงก็มีเหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าใครจะไปอ่าเห็นอ่าในโลกออนไลน์นะครับว่าที่นี่อ่าเขารักษาอันนั้นอันนี้นะอ่าเพื่อเพื่อความชัดเจนยืนยันนะฮะตรวจสอบไปที่อ่าสาธารณสุขก่อนนะครับว่าเออจริงๆตรงเนี้ยนะครับเขาได้รับอนุญาตถูกต้องนะตามกฎหมายไหมมีการขออนุญาตมีการขึ้นทะเบียนกันไหมนะครับถ้าไม่มั่นใจนี่ก็ขอแนะนำว่าอย่าเลยนะครับเพราะว่าผลเสียอาจจะตกอยู่ที่เราก็ได้นะครับผมแต่ถ้าหากคุณได้รับผลเสียผลกระทบแล้วก็อย่าลืมนะครับแจ้งได้นะฮะที่ตำรวจปคบนะครับก็จะช่วยดูแลพี่น้องประชาชนนะครับที่เกี่ยวข้องนะกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับอ่ะวันนี้หยุดเป็นเหยื่อนะฮะขอบคุณในการติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาให้นะฮะอ่าติดตามกันได้ใหม่นะฮะหยุดเป็นเหยื่อในสัปดาห์หน้านะครับทุกวันเสาร์ประมาณสองทุ่มนะฮะช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ถูกหลอกลวง หลอกลงทุน ถูกหลอกโอนเงิน ถูกบูลลี่ทวงหนี้โหด
หยุดตกเป็นผู้เสียหายมารู้เท่าทันภัยใกล้ตัวในช่วง หยุดเป็นเหยื่อ